ใกล้จะถึงแล้ว รู้สเต็ปกันนะ ชิงสกัดโคเวิล ระวังไอ้เคเบิล เพลงมา เด็กอ้วนคนหนึ่งโดนรุมทุกทาง ขยับกระต่าย เกลียดได้แต่อย่าแรงธานอส ฉันจะไม่ให้เคเบิลฆ่าเขา แต่ฉันทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องเกณฑ์ทีม เราต้องรวมพลโคตรเทพ ลงสมัครที่เว็บลิงก์ดิก พบกับแบทลัม ฉายาผมดาวกระจาย ดวงไม่ใช่พลังพิเศษ มันไม่ใช่วิธีเล่าหนังเว้ย งั้นก็พบกันครึ่งทาง เอาละเรามาโชว์ของกัน
I've been here for years, I'm rocking my peers, putting suckers in fear, making the tears rain down like a monsoon. Listen to the bass go boom.
โอ้
Explosion, damage, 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 damage.
แกไม่ใช่ฮีโร่ แกมันแค่ตัวตลก แต่งชุดของเล่น โอ้โหโคตร dark สาบานว่าแกไม่ได้มาจากจักรวาลดีซี
And mayhem, pass me a sissy, so sucker, I'll slay him. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out.
ยิงมาจากพวกงูตาเดียว เฮ้ ฮ่า ฮู้ ฮ่ายิงตับแตกควงสะเมื่อยเลยอะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ปีเตอร์ นายมีพลังอะไร ไม่มาเล่นๆเพื่อฟุกกันนะ ใจมันได้